ดอกไม้เต็มสองข้างหูให้เขารู้ไปเลย
ว่า
เราสวย
เฮ้ย
โอ้เอออูอะอะมันพีโดนน้ำมนต์เลยอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเตอร์พา
เธอปะ ตี
ก็ใกล้จะถึงวันลอยกระทงแล้ว พวกเราก็เลยจะมาทำกระทงกันค่ะ
ใช่ ไม่ใช่กระทงธรรมดาแบบที่ต่อมา
ไปที่ผ่านมาเอาใหม่
แต่ว่ามันไม่ใช่กระทงที่เราเคยทำผ่านมามันเป็นกระทงน้ำแข็ง
โหกระทงน้ำแข็งเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
เป็นกระทงน้ำแข็งก็คือจะช่วยลดโลกร้อนด้วยนะคะ อันนี้ งั้นเรามาดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่า อุปกรณ์
มีต้น
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ก็จะมี
กระถิน
เอ้ยกระถินอะไร
มีดอกไม้
มี ดอกไม้มีขัน
อันนี้อะไร
มีน้ำ
น้ำ
มีเทียนมี
ธูปเทียนนะคะ
แล้วเริ่มจากอะไรคะ
ธูปเทียนคืออะไร
เด็ดดอกไม้
มาช่วยกันช่วยกันนี่ดอกอะไรรู้ป่ะ
เด็ดดอกไม้ก่อน ดอกไม้เนาะดอกอัญชันดอกอัญชัน
ดอกอัญชันดอกอัญชัน
เอ้ย ดอกกล้วยไม้
ออคิด
อย่างแรกนะคะก็คือเด็ดดอกไม้ใส่ขันเลยค่ะ
ไว้ฉันลอยลอยกระทง
เดี๋ยวนี้ทำบ่อยนะเริ่มใจไม่ดีนะ
ทำง่ายมากๆเลยน่าจะสำเร็จนะครับ
ก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆไปทำได้ใช่ไหมลูก
นิดเดียว ใช่ค่ะ และอีกอย่างมันช่วยลดโลกร้อนด้วยเนาะ
ช่วยลดโลกร้อนยังไงอธิบายสิ
คือว่ามันสามารถย่อยสลายได้ง่าย
อ๋อพอน้ำแข็งละลายลงในน้ำใช่ไหม
พี่จะเทแล้วนะ พอนะ ดอกไม้เต็มสองข้างหูให้เขารู้ไปเลย
ว่า
เราสวย
เฮ้ย
ไม่ใช่
เหรอ
ว่าเราทำกระทงอันนี้ เพราะว่ามีดอกไม้สองอันนี้ไง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นกันค่ะ
โอเค แช่ช่องฟรีซเลยนะ
เซอร์ไพรส์มาถึงแล้วครับผมมี item ลับ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรตื่นเต้นอ่ะ
เอามาเลยครับคุณสุธี
อะไรอ่ะ คือ
แทมแทมแทม
โอ้ย
วาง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 
อะไร
โอ้ย
อะไรของป้า
นี่ไงแล้วเราก็มีอุปกรณ์มาด้วย
จะทำอะไรกัน
ก็บ้านเราจะสลักน้ำแข็งไปลอยกระทงไงครับ
เฮ้ย นี่เตรียมกันมาสองคนพ่อลูกไม่บอกแม่ลูกเลยเหรอ
ไม่บอกหรอกเนาะ
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอจะสลักเป็นรูปอะไร
อยากทำอะไรอยากทำรูปอะไร
รูปอะไรก็ได้เลยครับ กระสิละ
คอจิล่าเขานี่
คิตตี้
มาว่ารูปสี่เหลี่ยมนี่แหละสวยแล้วไปเลย
เฮ้ย สลักอย่างนี้หัวใจไหม
เอาเลยอ่ะสลักรูปหัวใจอ่ะเอางี้นะปึ๊บปึ๊บ
มาสลักให้เป็นรอย
อ่ะ
ล่างก่อน
ลอยล่างก่อน
อ๋อ รู้แล้วทำยังไง
ให้มาม้าสลัก ระหว่างที่เราสลักน้ำแข็งเนี่ยเราก็รอกระทงที่เราไปแช่ช่องเย็นไว้ด้วยกระทงที่เรา
อะไรเนี่ยช่องเย็นอะ
กระทงช่องฟิตคุณแม่นี่ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้
ทุกมุกจริง หัวใจใหญ่มาก
เอาก็เราเป็น family ไง
แล้วใครจะตอก
หนูกับอาร์ตี้
ให้เด็กๆตอกก่อน
เนี่ยตอกตามรอยนี้
แล้วอย่าเด็กๆตอกไม่ไหวคุณพ่อจะช่วยนะครับ
ผมเข้าใจละ
ยังไม่ได้เริ่มเลย
เพราะว่าน้ำแข็งละลายดูจากสภาพแล้ว
อ๋อ
หรือว่าอุปกรณ์เราเล็กไปหรือเปล่าเดี๋ยวป้าไปหาอุปกรณ์เพิ่มดีกว่าดูละ
อ๋อ
มาเดี๋ยวไปเอาเนี่ยไปเอา
ผมขอหน่อย
เอาวันนี้เอาวันนี้
อุปกรณ์ที่มีในบ้านมีอนาคตขึ้นเยอะเลยเนี่ย
ไม่ใช่อย่างนั้นป้าป้า
เดี๋ยวเรา ให้มา
เอาโอโอเออ
นี่เหมือนโดนน้ำมนต์เลยนะเนี่ย
โอโอเอออูอะอะ
มันผีโดนน้ำมนต์เลยอะ
เออ
ถ้าเขาออกจริงอ่ะเอาออกหมดแล้ว
เนี่ยเห็นไหม
หมายถึงน้ำแข็งอะออกหมดแล้วไม่มีแล้วรูปอะ
นี่ไง
นี่ไง
นี่ไงอะไรแหลมเปรี้ยวหายไปแล้ว
เขาเบา
ไม่ใช่วันสงกรานต์
เขาบลูทูธไหมเขาบลูทูธป่ะ เฮ้ย เฮ้ย
หัวใจ
ป๊าป๊าทำอะไรเนี่ย
เอาจริงมาก
มาทำอะไรป๊า นี่ไง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
พ่อคะได้ภาพแล้วค่ะ
ไม่เอาอ่ะไม่ใช่ได้ภาพต้องทำได้จริงๆ
นี่ไงจำเป็นหัวใจแล้ว
ตี้บังกล้องหมดแล้วกล้องส่องตูดแล้วตี้อยู่ตอนนี้
มันใกล้หัวใจตรงไหนคะคุณ
นี่ไงมันนี่ฮะนี่แหลมๆ
ก็นี่ไงมันเป็นเหลี่ยมแล้วตรงนี้
ไม่หรอกเพราะว่าเรามองยังไงตอนนี้มันก็เป็นหัวใจอยู่แล้วแน่
พี่อยู่เองด้วยนะ
ชอบคอนเทนต์แบบนี้เหรอ
นี่
ชอบคอนเทนต์แบบนี้เหรอ
ใช่ ชอบตัดต่อเงี้ย
โอ้เย็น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 นี่นะเดี๋ยวถ้าป๊าทำแค่นี้นะทำโค้งขึ้นมาแค่นี้นะก็เป็นหัวใจแล้ว
ป๊าป๊าทำสิ
อ้าว นี่นะครับหลังจากที่เราวาดหัวใจมีความใกล้เคียงนิดนึง
เฮ้ยแป๊บนึงผมยังไม่เสร็จ
เฮ้ย
โหดูตั้งใจกว่าเทปอื่นๆนะครับ
ตั้งใจทุกเทปแหละแต่ว่าเทปนี้มันสนุกไง
อ้าว ดูทำไมน้ำปากต้องห้อยด้วยอ่ะ
เชื่อฟังอาร์ตี้ถึงจะทำได้โอเค
โอเคได้ยังครับเด็ก
ผมตอบตรง
เดี๋ยวก่อน
ได้กับได้หัวใจนี่
เกือบตรงไหน
นี่ไงมันยังเป็น
โอเคโอเค
มาว่าเนี่ยกระทงม้าเนี่ยแข็งโป๊กแล้วไปลอยกระทงก่อน
เอามา
เด็กๆดู
เฮ้ย นี่เจออ่ะเอาไปลอย
เรามาลอยกันเลย
แล้วเราก็ได้กระทงแล้วนะครับที่เราเป็น DIY สำหรับครอบครัวเรานะครับครึ่งมันทำไมอาตี้
ไม่ธรรมดา
ช่วยกันจับลอยกระทง
ไม่ธรรมดา
ร้องเพลงก่อน
ลอยลอยกระทง
อย่าเป่า
ลอยลอยกระทงลอยกระทง
จับสิ ต้องสามัคคีป้าจับ
ลอยกระทงเอาลงได้แล้ว
ลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขดูดิมจะลอยไป
บ๊ายบาย ไปไกลๆนะลูกไปไกลๆถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทำกระทงแต่ว่าลดโลกร้อนเนี่ยก็สามารถเอาไปทำได้เลยนะคะเป็นกระทงน้ำแข็งแบบนี้เลย
ทำง่ายไหมคะอาร์ตี้
ง่ายมากเลย
เราลอยไปแล้วเอาขึ้นมาทำไม
เอาขึ้นมาดูไงขึ้นมาดู
อ้าวเฮ้ย
ไฟ
ดับ
บ๊ายบาย
เร็วป้า
ครับ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด
subscribe
กดกระดิ่ง
กงเก่งกงเก่งด้วยนะคะ